เมื่อหนามหัวใจเป็นดาราเด็กแต่เหมือนกับจะกลายเป็นเหยื่อให้คนในโรงเรียน นี่ เออ นั่นแหละสิ่งที่น้องไส้หญิงอยากจะมาเล่นนะก็คือแล้วเฮ้ย เฮ้ย โฮ้ยเอาละเริ่มสงสารแล้วเนื้อเรื่องน่าสนใจนะทุกคนเป็น feel แบบว่าหนามหัวใจโดนแกล้งงี้หรอพูดกันแบบมันแมนดิยายนั่นน่ะมันซ้อมที่ไหนมันแทบไม่ซ้อมเลยเว้ยว่ายายนั่นน่ะไม่ต้องซ้อมหรอกแค่เธอมาโชว์ตัวคนก็มาดูมันละเฮ้ยเธอมันโคตรขี้ฉาเลยว่ะเราควรจะเห็นใจหรือสะใจไปดูกันฮะก่อนรับชมก็ช่วยกดไลค์กด sub หรือใครใจดีก็กดสมัครสมาชิกให้น้องห้ะหงิงหน่อยนะกราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยฮะเนื้อหามีความรุนแรงมากห้ามทำตามเด็ดขาด
什么那小吃不烂嘴的？
ลายโลลายโล
귀 여 워 귀 여워 金鱼欧巴귀 여 워
เกียว เกียวฉีโอป้าเกียว
没西的，没西的，金鱼欧巴没西的，
귀 여 워 귀 여 워 오 빠 대 박。
เกียวเกียวโอป้าเทปะ
欧巴铁发起的。
bye bye ชาบชอโล <laughs> สวัสดีฮะน้องโกหงิงเองฮะกลับมาอยู่กับเกมยันเดเระสุดที่รักอีกแล้วฮะเพราะว่าช่วงเนี้ย mod โคตรเยอะนะตามเล่นไม่ทันเลยฮะแต่ยังไงก็ตามนะตอนนี้ในสมาชิกก็ใกล้จะสุ่มแจกของแล้วฮะทุกคนแอบบอกเลยนะว่าอาจจะมีคนได้เป็นพันบาทเลยนะเอาเป็นว่านั่นแหละฮะถ้าอยากไปเล่นกันก็ต้องกดสมัครสมาชิกนะแต่ตอนนี้ขอเริ่มเลยดีกว่าฮะมากียวงกีโยโวตั้งนานนะนี่นะเราเลือกมาหน้านี้แล้วใช่ไหมฮะเราต้องเลือกมาเป็นทางขวานี่นะเออ play as Q U C K ใช่ไหมแล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่า mod เนี้ยยังทำไม่เสร็จเด้อแต่มันมีอะไรที่ว้าวเยอะมากๆนั่นแหละน้องห้ะหงิงก็เลยชิงมาเล่นก่อนนะทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทำให้ดูฮะขออนุญาต new game ใหม่เลยละกันฮะต้องกดตัว shift นะเพื่อไป custom mode ฮะอ่ะกดตัว E เลยเอาง่ายๆคือมันเป็น mod ของ custom mode นั่นแหละฮะเราก็เลยต้องโหลด Data ตรงนี้นะอ่ะกดตัว E เลยแล้วก็กด Control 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 ยาวๆเลยฮะอ่ะหน้านี้ให้กดตัว E นี่เห็นไหม shindesu high นะมันเป็นชื่อโรงเรียนของเราฮะทุกคนเดี๋ยวไปรอดูในเกมเลยดีกว่ามาแล้วฮะ cutscene cutscene ก็ยังไม่มีอะไรมากฮะมีแค่ทางด้านขวาล่างนะว่าวิธีกำจัดที่บังคับคือ befriend หรือว่าเป็นเพื่อนนั่นเองหรือว่าน้องห้ะหงิงบังตาเนี่ยแหละ <laughs> ใช่ไหมอ่ะนี่นะ befriend เออแค่นั้นแหละฮะแต่ว่ายิงอ้ำแต่ว่าจริงๆมันก็ยังแบบยังไม่เสร็จไงสัปดาห์แรกอะเราก็ข้ามๆไปเหอะห้ะหงิงกดตัว E ไปแล้วนะเมื่อกี้มาแล้วฮะอุ้ยเราน่ารักนะมันมีความฟ้าฟ้าม่วงๆใช่ไหมฮะทั้งห้องเลยนี่นะแล้วก็แบบลาเวนเดอร์ยังไม่รู้ความหมายเหมือนกันฮะเดี๋ยวอุ้ยดูดูคืออะไรอะคริสตัลคือเข้าใจแล้วจริงๆมันคือกางเกงในฮะแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นคริสตัลแทนนะแล้วห้ะหงิงเห็นทางซ้ายโลกนี้มันเป็นทะเลของเลือดใหญ่ดีแต่น้องห้ะหงิงอยากจะไปเมืองมากเลยฮะอ่ะก่อนไปเมืองขอดู basement ก่อนว่าจะมีอะไรหรือเปล่าโอเคไม่มีไปเมืองเลยละกัน <laughs> เฮ้ยขออภัยนี่เออนั่นแหละสิ่งที่น้องไส้หญิงอยากจะมาเล่นนะก็คือเห็นเมืองเขานั่นแหละฮะมันน่ามาเดินเล่นมากเลยก็เลยแบบไม่ไหวแล้วไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรฮะน้องห้ะหงิงขอต้องได้เล่นนะเป็นไงมาดูทีละซอกทีละมุมดีกว่าทางนี้ก็คือ go home นะอ๋อโอเคมาซอกนี้ฮะจะมีซอกหญิงไหมฮะเป็นร้าน gift shop แบบเก่าใช่ไหมแล้วทางด้านนี้ก็มีร้านคริสตัลร้านคริสตัลเห็นไหมมันก็คือกางเกงในนั่นแหละฮะใช่ใช่ใช่มันคือกางเกงในอ๋อแต่เขาจะเล่นเป็นคริสตัลเนาะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรโมดงโมเดลอะให้เราดูว่าเป็นคริสตัลมันเป็นยังไงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกฮะ <laughs> น้องห้ะหงิงแรปโยปะกีโยโวกีโยโวโอป้าแถบากนี่คืออ่าอันนี้มันเป็นร้านอิเล็กทรอนิกส์ยังไม่มีจริงนะยันเดฟยังไม่ยังไม่เอามาเติมฮะเออไม่ได้จะด่าเลยยันเดฟสักหน่อยมานี่ฮะมินิมาร์ทคือร้านสะดวกซื้อทั่วไปนั่นแหละฮะเออแล้วก็อันนี้ล่ะ hair salon อ๋อโอเคฮะหญิงไม่น่าคลิกเข้าไปเลย <laughs> อันนี้คืออะไรใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะยายคนนี้เขาคือคือใครนะทุกคนถ้าหญิงจำไม่ได้อ่ะเหมือนจะเป็นญาติห่างๆของเลียวบะนี่แหละแล้วร้านซาลอนเนี้ยจริงๆมันคือแบบว่ามันมันซ่อนความลับไว้อย่างหนึ่งอะฮะอ่านไปไปสักทีฮะ <laughs> โอ้ยนี่นะมันก็จะเป็นการบอกเทคนิคต่างๆในเกมในการฆ่ากำจัดคนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะแต่ว่าคนเนี้ยคนเนี้ยเป็นใครอ่ะช่วยคอมเมนต์บอกให้หญิงด้วยนะเฮ้ยยายนี่สวยจังเลยอ่ะแล้วอันนี้คือมันดูมันท่ายืนอย่างนี้ให้หญิงไม่เคยเจอเลยนะแล้วเธอล่ะคืออ๋อ maid cafe ยังเข้าไม่ได้เนาะให้หญิงไม่คุ้นหน้าไม่แน่ใจอ่ะเหมือนจะเป็นของ mod นะทุกคนแล้วเธอล่ะยายเธอยายนี่ก็สวยว่ะเฮ้ยเหมือนเราจะดู drop นะ <laughs> ทำไมคนอื่นสวยจังวะก็จะมีแบบชีวิตชีวาเนาะมีการมีคนเขาแบบว่าพูดคุยแล้วก็สามารถทะลุแบบนี้ได้ด้วยฮะโคตรประหลาดเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรโอ้ยเขายังไม่เสร็จเขาเพิ่งเป็นเวอร์ชันแรกเองแล้วนี่ฮะมี bookstore นะร้านขายหนังสือก็ปกติเหมือนในภาคหลักของเราและตรงนี้ก็มีร้านเอเมอร์สันเบเกอรี่อ่าจำก็ได้ไหมใครดูคลิปน้องห้ะหงิงเนาะว่าน้องห้ะหงิงอ่ะเคยรีวิวเมืองของ mod นี้ไปแล้วแต่ว่าในตัว mod ของจริงอ่ะเขามีการปรับเปลี่ยนเยอะมากอืมนั่นแหละฮะผู้หญิง mod นี้สวยว่ะเว้ยแต่สีตาคอนแทคเลนส์เธอแรงเกินปะอันนี้แรงเกินไปเปล่าอ่ะไม่ชอบละแล้วนายนี่ นายนี่ก็ดูเฉมๆเฮ้ยแล้วก็ดูเห็นไหมดีความ detail เนาะก้มซ่อมก้มดูนมฮะก้มจกนมนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่นงที่นั่งฮะถ้าหญิงอยากจะให้แบบอนาคตเราสามารถนั่งกินข้าวในเมืองได้เลยอย่างเงี้ยและก็เหมือน mod เนี้ยเขาก็แอบจะมีทำแบบนั้นด้วยนะอ่าน่าจะต้องเป็นอัปเดตต่อไปนั่นแหละฮะไปดูโซนต่อไปดีกว่าอันไหนดีทางนี้ละกันฮะเฮ้ยพวกเธอทำอะไรกันนะ เขาก็ยืนคุยกันปกตินะกับหน้าโรงหนังฮะเฮ้ยใหญ่นี่สวยจังเลยอ่ะทำไมห้ะหญิงรู้สึกว่าตัวละครหลักเราดู drop วะ <laughs> ทำไมตัวละครหลักเราสู้ เอ็น พี ซี ไม่ได้ล่ะแล้วเธอล่ะคือใครโอ้ย <laughs> อ่ะเราสามารถทำอะไรได้ไหมเดินเข้าไปได้ไหมอ่ะเดินเข้าไม่ได้ฮะอ่ะไม่เป็นไรนะห้ะหงิงคิดว่าพวกเนี้ยเราน่าจะเจอที่โรงเรียนกันหมดเลยมั้งน่าจะใช่นะแต่ก็จำหน้าวันมันไว้ฮะทุกคนว่าหน้ามันเป็นยังไงเนาะแล้วทางนี้ล่ะอ๋อเดินออกไปไม่ได้แล้วหรอโหเล็กนิดเดียวเองอ่ะโถเอ้ยแล้วตรงนี้ก็มาเจอกับใครเนี่ยเอมิลี่นาซาวีเหรอฮะน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสองอะไรฮะหน่วยเป็นกรัมเหรอหรือว่าหน่วยเป็นตันอะไรอ่ะเฮ้ยแล้วตรงนี้พวกเธอทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยมีป้ายชื่อด้วยลานิมูลาสกิเหรอพวกนี้เขาคือใครอ่ะหรือว่าเป็นสภาในโรงเรียนเราเหรอฮะแล้วมายืนมั่นอะไรตรงนี้กันก็ไม่รู้อ่ะมายืนกำก๊กอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะแต่ช่างมันเถอะฮะเดี๋ยวไปเจอที่โรงเรียนอย่าทำมั่นเกินนะแล้วตรงนี้ก็มีแบบว่าที่ร้องเพลงด้วยฮะ Every night and weekends หมายความว่าตอนกลางคืนเขาจะมีคอนเสิร์ตกันหรือเปล่าอะ อะ อะ <laughs> ก็ต้องมารอดูนะสิอุ้ยขอดูหน่อยฉันอยากจะร้องเพลงตรงนี้ไม่ได้หรออ๋อไม่เป็นไรฮะอ่ะมามาเจอตรงนี้ก่อนมาเจอตรงนี้ก่อนตรงนี้คือร้านขายสวนดอกมะลากมากมายฮะห้ะหงิงชอบการที่แบบว่าเขาเอา เอ็น พี ซี มาเล่นที่เมืองอ่ะแล้วแบบว่ามันมีการจัดแจงอะไรต่างๆนานาแล้วยายนี่ทำไมใส่ถุงมือแบบนี้เฮ้ย ยายนี่ทำตัวเด่นเกินนะห้ะหงิงลืมไปว่าเราสามารถเหาะได้นี่หว่าเพราะว่าห้ะหงิงเห็นยายนั่นกด เอฟ สิบเอ็ด เพราะเราใช้ PoseMod อยู่เนาะนี่เขาน่าจะเป็นอาจารย์เหรอไม่ชัวร์อุ้ยแต่ไม่หน้าเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะที่มีรอยตรงนั้นอ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะงูยายนี่ทำไมดูทำตัวดูน่าสงสัยจังเลยแล้วมีโมเดลอุ้ยแอบมีโมเดลอยู่ข้างในบ้านด้วยนะแสดงว่าอาจจะเป็นฉากอะไรสักฉากหนึ่งแน่เลยถ้า mod ทำสำเร็จแล้วอะตรงนี้ห้ะหงิงรู้สึกว่าไม่เหมือน mod ก่อนหน้านี้ที่น้องห้ะหงิงมาเล่นนะเพราะจำได้ว่าตอนแรกอะถ้าเราเข้ามาเราจะเจออันนี้เลยผู้พิพากษาเหรอฮะหายไปจากตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นโมเดลของภาคแม่นั่นแหละไม่มีอะไรฮะหนูหงิงแสดงเป็นวิภาวดี เรื่องป่าไม้ โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยหนูหงิงวิภาวดีถูกยิง <laughs> นี่นะมีป่าไม้ให้เราเล่นด้วยฮะถ้าอย่างนั้นน้องห้ะหงิงไม่รอช้าแล้วฮะไปโรงเรียนของเราดีกว่าเขาบอกว่านักเรียนอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการกำจัดหนามหัวใจนะดังนั้นก็ต้องระวังด้วยนะว่าเวลาเราจะกำจัดใครก็ต้องคิดให้มากแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกฮะเพราะว่าเนื้อเรื่องยังไม่เสร็จใช่ไหมน้องห้ะหงิงก็เลยจะขอ <laughs> ไม่ได้แคร์มากนะตอนเริ่มเกมค่อนข้าง lag นิดนึงฮะน้องห้ะหงิงแนะนำนะให้กด enter ไปก่อนเพื่อรอให้ mod โหลดเนี่ยตอนนี้ได้ยินเสียงเพลงแล้วเราค่อยกด enter นะตอนนี้คือคือโอ้โหยังกระตุกอยู่ <laughs> อ่าแต่ว่ามันดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะโอเคขอส่องหน่อยซี่คุยอะไรกันอ่ะอาจจะแบบว่าไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าก็จะอ่านฮะเผื่อว่ามันจะไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเนาะเนื้อหาก็ยังเหมือนเดิมฮะเป็นการทำอาหารเหมือนเดิมนะแต่ขอส่องหน้ารุ่นพี่ก่อนคิดว่าไงแอบเชิมว่ะแอบเริ่มเริ่มเกินน่ะหนามหัวใจชื่อว่ามาดี้นะยายมาดี้ขอดูหน่อยยายมาดี้นี่แล้วมันเดินออนแอนด้วยนะโอ้ยยายมาด้วยมาดี้มาด้วยขอดูรายละเอียดของยายมาดี้หน่อยละกันฮะปึ้ง เฮ้อ mod นี้ชีมีลูกเล่นว่ะดูดิ มีการโพสท่าทำมาเป็นว่ะ แสดงว่ายายคู่นี้ต้องเป็นอะไรกันสักอย่างแน่เลยอะเป็นคนอยู่ชมรมดราม่าเหรอยายลูน่ามูนนะ แล้วเขาก็ดูเป็นคนที่ perfect มากๆอะประมาณนั้น แล้วยายนี่ล่ะ นิกกี้ เป็นคนอยู่ชมรมทำอาหารครับ แต่ว่าเป็นเพื่อนสนิทของคนข้างๆนะ แล้วก็มีบุคลิกที่หวานฮะ แล้วก็ยายเมดี้มาดี้นะ แอบชอบคอตตอนบริงก็คือเซนไปของเรานั่นแหละฮะ เป็นคนไม่มีชมรม แต่ว่าอยากจะเป็นนักแสดงเหรอ ใจของเซนไปเราจะแย่แค่ไหนนะ ถ้ายายนี่หายไปโอ้เอาละขอเดินดูโรงเรียนก่อน นี่ โรงเรียนก็จะมีการเปลี่ยนสีอิฐ สีกระเบื้อง สีผนังหมดเลยยายนู้นรำคาญ อุ้ย ไว้ก่อนไว้ก่อนทำอย่างอื่นของเราก่อนฮะ อย่างเช่นมาสะพายกระเป๋าอันนี้ โอ้โห ยังไม่มีการ mod ถ้าอย่างนั้นทิ้งเลย ทิ้งยังไง <laughs> ทิ้งเลย เราต้องใช้ mod เท่านั้น เราต้องมีสีสันเท่านั้นนะ แบบกระเป๋าเราที่เราสะพายนี่ อันนี้ก็เป็นของ mod ฮะ แล้วก็นี่ก็เป็นของ mod อุ้ยขอดูชุดหน่อยอุ้ยชุดสวยอ่ะ อันนี้เป็นสภาใช่ไหมฮะทำไมสภามันชุด ยีนี่ไม่ชอบแล้วถ้าหญิงไม่ชอบหลายคนอ่ะ เพราะว่ามันเด่นกว่าเราอ่ะ <laughs> หน่อยอ่ะ อ่าลานพลาซ่าของเรามีการตกแต่งใหม่นะ แต่ว่าเหมือนน้องห้ะหงิงจะเห็นการตกแต่งเนี้ยมาหลาย mod แล้ว อืม แต่ว่าอันนี้ก็สวยนะ เพราะว่าเขาเอาต้นไม้สีใหม่มาฮะ เขามีป้าย newspaper อ๋อ ป้ายชมรมหมอแล้วก็พร้อมกับชื่อเขาด้วย นี่ดูห้องอุ้ย ตกแต่งใหม่หมดเลย ห้องพี่พยาบาลเสวนี่นะอุ้ยพยาบาลสวยจัง ชุดพยาบาลก็เหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่แน่ใจฮะ แต่ว่ามันสวยอะ่ะ ขอดูอย่างอื่นหน่อย ดูห้องเรียนละกันดูห้องเรียน ห้องเรียนมีการตกแต่งใหม่นี่ไง นี่ไง ตู้หนังสือเพิ่มเข้ามาฮะ โอ้กระตุกกระตุกนิดหน่อยกระตุกนิดหน่อยแล้วก็หลังห้องก็มีการตกแต่งนะ อันนี้น้องให้หญิงไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็นเลย แล้วก็ห้องนี้นะ Home Easy Room เอ้ยเอ้ยเอ้ยคันไม้คันมือเว้ย <laughs> มีการตกแต่งใหม่ไหมเอ่ย เหมือนจะไม่มีหาทุกคน ห้องตัดเย็บมียันเดิมทุกอย่างยกเว้นสีผนัง ขอเก็บอันนี้มาก่อนหนึ่งแมตช์เดี๋ยวจะอาละวาดเลยฮะ แล้วเฮ้ย เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ยลอดลอดลอดอันนี้จริงๆมันเป็นห้อง meeting room ฮะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปนะ เฮ้ย เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันสวยขึ้นมาก อันนี้เป็นของ mod แน่นอนฮะ เออเลิศว่ะ แสดงว่าห้องอื่นๆ ก็ต้องมีการตกแต่งใหม่แน่เลยฮะใหญ่นี่ เป็นไร แต่ยายนี่สวยอีกแล้ว ผู้หญิง mod นี้สวยอะเนาะถ้าหญิงขอลองขำก่อน อ่ะอ่ะอ่ะแป๊บนึง <laughs> ขำก่อนฮะขำก่อนฮะ เราขำเหมือนเรียวบะท่านั่งก็เหมือนภาคปกติฮะทุกคน แต่นี่สะดุดตาฮะ เป็นชมรมผีสิงจำเป็นต้องใช้คอมเก่าด้วยเหรอ แต่แอบน่าขนลุกนะ มันเหมือนเป็นอุปกรณ์ล่าท้าผี Phasmophobia เลยอะ <laughs> เออ ใครเคยเล่นบ้าง อีเกมล่าท้าผีอะน้องห้ะหงิงไม่ไหวนะ ห้องชมรมดราม่าเจอเลย เจอเลยไหนนี่ไหนนี่เขียนว่าอะไรอะ Dinner at six all member must be there ทุกคนในชมรมต้องไปกินข้าวเย็นกันนะคะเออ การบอกใบ้อะไรเอาเราหรือเปล่า เพราะว่าทุกครั้งที่มีการบอกเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันดูเหมือนจะมีเงี่ยนงำแต่ว่ามันเป็นหกโมงก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งฮะโอ้สภาเหรอทำไมได้ privilege จังเลยอะทำไมยายนี่มันสวยอะ <laughs> หน่อยอะทำไมเขาสวยจังวะ เฮ้ย เจ้าของ mod เราสามารถเป็น โอ ซี คนอื่นได้ด้วยไหมอะห้ะหงิงอิจฉาเยนี่ที่สุดนะเยนี่สวยอะแล้วตอนนี้ห้ะหงิงได้ยินเสียงกองตลอดเวลาเลยฮะมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะมาดูห้องชมรมนี้หน่อยละกันชมรมทำอาหารไม่มีอะไร ไม่แน่ใจกับตู้นี้ฮะตู้นี้เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่สวยโทนสีอะไรอย่างเงี้ยมันสวยอะเขาเรียกว่าแนว cozy อะฮะแนวดูสบายหูสบายลูกตาสบายเอ้ยเออนั่นแหละฮะห้องอาจารย์ เหมือนก็เป็นห้องอาจารย์ธรรมดานั่นแหละฮะเพียงแค่ว่าสีมันเปลี่ยนไปโอ้เลิกตกใจ เอ้ยขอแค่ส่องไม่ได้หรอขออยากเห็นหน้าน่ะเยนี่สวยนะเยนี่สวยนะแต่ว่าอยู่นานไม่ได้ฮะไปละไปละไปละโอ้โอ้ยพูดมากเดี๋ยวโดนต่อไปชั้นสองมาดูทีละห้องเลยดีกว่าห้องเรียนของเราอะ มีการเปลี่ยนแปลงก็คือนี่แยอาจารย์มานั่งตรงนี้นะส่วนข้างหลังห้องค่อนข้างเหมือนเดิมเจ้าของ mod บอกว่า mod เนี้ยทำเสร็จแค่ถึงวันพฤหัสนะทุกคนวันศุกร์ยังทำไม่เสร็จห้องผสมยาเคมีเหมือนเดิมห้องคราฟของเหมือนเดิมห้องอ่ะ เฮ้ยอันนี้จริงๆมันคือห้องอะไรหรอห้องล่อเหยื่อใช่ไหมห้ะหงิง <laughs> เออไม่รู้ว่ามันเรียกว่าห้องอะไรอ่ะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นห้องสมุดใช่ปะแล้วจริงๆเราก็มีห้องสมุดอีกไม่ใช่หรอเดี๋ยวไปดูห้องสมุดฮะเนาะห้องบูโดเหมือนเดิมเพราะอ่ะ ห้องนี้เปลี่ยนอีกแล้วห้องนี้เปลี่ยนอีกแล้วห้ะหงิงก็ว่าได้ยินเสียงคนตีกลองจากไหนนะก็คือห้องดนตรีอ่ะมีการซ้อมดนตรีอยู่ข้างในห้องนี้เลยไม่ต้องไปซ้อมกันที่โรงยิมแล้วนะนี่มีเปียโนด้วยมีที่นั่งด้วยอันนี้ใหญ่นี่พวกนี้เป็น วี ไอ พี นะมีโต๊ะเป็นของตัวเองฮะไม่ชอบเลยอะห้องศิลปะก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะต่อไปหอห้องสมุดอ่านี่ห้อง library ของเราเฮ้ยคุ้นๆเปล่าชัดเลย จริงๆแล้วเราเคยเจอไปแล้วเด้อห้องเนี้ยดูความหลอนเราเคยเจอไปแล้วใน mod เสียงรักเสียงหลอนใช่ไหมที่น้องห้ะหงิงเคยเล่นไปอะถ้าใครเป็น เอ เอฟ ซี น้องห้ะหงิงตัวจริงต้องจำได้นะโอ้แล้วห้องนี้ไม่มีการตกแต่งฮะห้องนี้ล่ะก็ไม่มีการตกแต่งนี่มาแล้วชั้นสามขอดูห้องนี้หน่อยห้องนี้ปกติเหมือนเดิมฮะห้องนี้ปกติเหมือนเดิมอันนี้ก็ปกติเหมือนเดิมห้องนี้เหมือนเดิมห้องนี้ล่ะโอ้ Newspaper Club มีการตกแต่งห้องเยอะนะห้องนี้นะขอดูหน่อยแหมสวยเชียวห้องนี้มีโต๊ะคงโต๊ะคอมเนาะแล้วก็โต๊ะคอมโต๊ะคองโต๊ะคมโต๊ะคำอ่าห้อง biology เหมือนเดิมเลยแล้วก็ห้องนี้ก็เหมือนเดิมเลยน่าจะมีแค่นี้แหละฮะการตกแต่งในโรงเรียนเนาะนี่ผอองค์ผออก็เหมือนเดิมดาดฟ้าของเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเนาะยกเว้นสีเปลี่ยนแค่นั้นเลยห้ะหงิงลืมมาดูหลังโรงเรียนเลยห้องน้ำของเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะแต่มาดูชุดกันก่อน swimming suit ปึ้งเฮ้ยอันนี้เปลี่ยนปะใช่ปะใช่ปะจริงๆเราไม่ได้มีชุดนี้นี่แล้วชุดยิมล่ะอ่าชุดยิมปกติฮะเดินมั่นแบบนี้เลยดีกว่าเพราะว่าเราไม่ได้สนเนื้อเรื่องขนาดนั้นแล้วไงใช่ไหมแล้วก็ขอเดินแบบนี้แซ่บๆโชว์คนในโรงเรียนไปเลยขอดูโรงยิมหน่อยอย่างแรกก็คือสีผนังเปลี่ยนและภายในสีก็เปลี่ยนอันนี้ ไม่แน่ใจอะพวกชุดตรงนี้ห้ะหงิงไม่แน่ใจว่ะโดยรวมแล้วก็ยังเหมือนเดิมฮะทุกคนไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะสระว่ายนงสระว่ายน้ำก็เหมือนเดิมเลยเปลี่ยนแค่สีพื้นตัวแม่ฮะเดินแบบตัวแม่ขอดูหน่อยสวนดอกไม้ มีการเปลี่ยนแปลงก็คือสีใช่สีเปลี่ยนฮะน่าจะแค่นั้นเลยนอกนั้นไม่มีอะไรแล้วฮะนี่ตอนนี้ห้ะหงิงข้ามเวลามาแบบนี้แล้วนะบ่ายหนึ่งอุ้ยมีความกระตุกนิดหน่อยมีอีเวนต์หรือเปล่ามีอีเวนต์เกิดขึ้นหรือเปล่าอุ้ยอาจารย์จะมองอยู่หรอไม่เห็นหรอกจ้ะไม่เห็นหรอกจ้ะเชิดเชิด <laughs> เรามันตัวแม่โอ้ยทำไมอยู่ดีๆคนมาตรงนี้เต็มเลยอ่ะแล้วหนามหัวใจของเราเอาอยู่ตรงนี้ว่ะหนามหัวใจของเราอยู่ตรงนี้อุ้ยมันจะตกใจเลยนักหนาวะเป็นบ้าเหรอเซ็นไปเซ็นไปก็อยู่ฮะเฮ้ยยายนี่ก็มาแอบมองอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะแต่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้คุยกันเลยอ่ะทุกคนมีอาจารย์เฝ้าด้วยเห็นปะนั่นน่ะจะต้องมีคนซุกซนกำจัดหนามหัวใจเร็วเกินไปแน่เลยเขาก็เลยเอาอาจารย์มาเฝ้านะแต่ว่าไม่แคร์หรอกห้ะหงิงก็ใส่ได้หมดอะ <laughs> กลัวที่ไหนดูดิเออคนเฝ้าเยอะเกินก็เท่านั้นแหละเดี๋ยวเจอกันแต่ตอนนี้อ่อนให้เฉยๆฮะตอนนี้น้องห้ะหงิงข้ามเวลามาเป็นตอนทำความสะอาดแล้วนะตกใจใช่ไหมเยนี่ตกใจใช่ไหมอ่ะไปทำความสะอาดสิมันมานานแล้วเออเลยเฮ้ย เชิดน้องห้ะหงิงขออนุญาตกลับมาชุดเดิมดีกว่ากลัวคลิปมันจะเสียวเกินนะอุ้ยแต่ก็อยากใส่ชุดนั้นเดินไปเดินมานะมันสนุกดีอะเออยายหนามหัวใจก็มาทำความสะอาดแบบปกติเลยนะก็คือมาทำความสะอาดตรงพลาซ่าดังนั้นน้องห้ะหงิงคิดว่าไปตอนสี่โมงดีกว่าอาจจะมีอะไรนี่เดินตามไปเลยนางขึ้นมาบนดาดฟ้าฮะทุกคนแล้วก็นายพวกนี้มาซ้อมการแสดงตรงนี้นะ เฮ้ยเอ้าอยู่ดีๆมีบทพูดเอาอะไรอ่ะการ spy มีท่าด้วยนะขออ่านแป๊บเหมือนเขากำลังคุยกันเรื่องแบบจะเข้าชมรมแต่ว่าเข้าชมรมกันไม่ได้ฮะทุกคนแล้วก็มีการบ่นเลยนะเพราะว่ายายนั่นมันเป็นคนดังก็หรอมันเลยเข้าชมรมได้แล้วหนาหัวใจก็บอกนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปคุยให้อะไรอย่างเงี้ยห้ะหงิงยังจับเรื่องไม่ได้เลยฮะยายเพื่อนของมันอ่ะก็บอกเลยนะว่าเธอเป็นคนที่ดีที่สุดในชมรมนั้นเลยยายนี่ไม่มีชมรมไม่ใช่หรอแต่ก็พอเดาได้ฮะถ้านางมีชมรมนางก็ควรจะอยู่ชมรมการแสดงใช่ไหมถ้าอย่างนั้นวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไปรอดูวันพรุ่งนี้ละกันเผื่อมันจะมีอีเวนต์อะไรเด็ดๆให้เราดูเนาะกลับบ้านกันฮะอ่ะ mod นี้กลับบ้านไม่ได้ฮะห้ะหงิงลืมบอกเขาบอกว่ามันเป็น bug ฮะทุกคนนั่นแหละก็เลยเอออาจจะต้องข้ามวันเอาอะอะไรประมาณนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ <laughs> ใครเห็นใครเห็นวะใครเห็นเอาดินี่ไงมายืนเฝ้าประตูอะไรตรงนี้วะเอ้าเราเราทำอะไรคนนี้ไม่ได้ด้วยเออน่าจะบั๊กหาทุกคนมีใครอยู่ตรงนี้บ้างวะแต่ว่ามันนิ่งไปแล้ว <laughs> เออทุกคนคือนิ่งเวอร์อยู่ดีๆทุกคนนิ่งหมดเลยอ่ะห้ะหงิงเหมือนหลุดมาในมิติอื่นเลยฮะช่วยด้วย เฮ้ย เธอเอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งว่ายน้ำสิน้ำมันทำให้คนแข็งตัวนะเอออย่าพึ่งว่ายน้ำนะอย่าพึ่งว่ายน้ำเอ้ามันก็ขึ้นน้ำมาได้นี่หว่าเอาเอาเอาลีลาเยอะลีลาเยอะเอ้ย โอ้ยซอกไซซอกไซฟุดฟุดฟีดฟุดฟุดฟีดตูตูตูตอนนี้มันคือบั๊กไปแล้วอ่ะดังนั้นน้องห้ะหงิงก็จะกลับบ้านเลยนะและน้องห้ะหงิงก็จะทำการไปตอนกลางคืนนะสิ แล้วก็ไปไหนเอ่ยไปเมือง นี่เฮ้ยเมืองตอนกลางคืนเนาะเยนี่ก็ยังมีนี่อยู่นะ <laughs> ตั้งแต่เช้าและไม่ทำอย่างอื่นเลยเหรอชีวิตน่ะแต่ตอนกลางคืนก็จะได้ feel ใหม่ใช่ไหมฮะเนาะท้องฟ้าสวยรวมถึงตรงนั้นด้วยมีการเล่นคอนเสิร์ตกันนี่ไงที่เขาบอกว่าจะมีการแสดงทุกคืนน่ะตอนกลางคืนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงประมาณนี้นี่แหละฮะอ่ะนอกนั้นก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วฮะเดี๋ยวน้องห้ะหงิงจะไปเล่นวันอังคารต่อเลยละกันนะมาแล้วฮะ Tuesday นะขอ spy ดูหน่อยน่าจะเป็นการยืมหนังสืออะไรสักอย่างฮะแล้วก็จะมาคืนให้หลังเลิกเรียนอ่ะมันน่าจะเหมือนเดิมเลยอะดูเหมือนไม่มีอะไรเลยฮะตรงนี้นะห้ะหงิงก็จะขอข้ามไปเลยละกันนะโอ้ยหลังจากที่นางเก็บกระเป๋าเสร็จแล้วนางก็มาคุยกันด้วยนะขอฟังแบบมีมารยาทหน่อยละกันตอนนี้เขากำลังจะพากันไปที่ไหนก็ไม่รู้ฮะมาอ่านไม่ทันฮะทุกคนอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเมื่อวานนะการเข้าชมรมหรอมั้งนะเดี๋ยวต้องไปรอดูนั่นไงชัวร์เลยมาเข้าชมรมดราม่าแล้วฮะ excuse me แล้วอ่ะนั่นไงนั่นไงเอาละเฮ้ยว่าไงเมดี้ว่าไงเฮ้ยฉันสงสัยอะว่าเธอกำลังหาสมาชิกเพิ่มหรือเปล่าอะใช่สิฉันกำลังหาเลยโอ้ยเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยคือฉันสงสัยอะว่าฉันจะเข้าได้หรือเปล่าเฮ้ยเหมือนเมื่อกี้มันกระซิบกันอะเออเข้าเข้ามาได้สิทีนี้หัวหน้าชมรมก็ถามนะเธอรู้เรื่องการแสดงมากแค่ไหนนี่นี่นี่เอาละเป็นอวดแล้วมันบอกว่าตอนเด็กๆฉันเคยแสดงหนังด้วยนะแล้วยายนี่ก็ถามฮะว่าแบบเฮ้ยจำบทได้ปะสวัสดีน้องสาวจำฉันได้ไหมจะเอาอ่านอ่านไม่ทันฮะแต่ตอนนี้ห้ะหงิงกำลังรอฟังสรุปฮะสุดท้ายมันจะได้เข้าหรือเปล่านะเหมือนกับว่าก็ได้เข้ามามั้งแต่แบบว่าเป็นการมาแทนคนคนนึงอะฮะแล้วเขาก็เรียกมาแบบมาอุ้ยอุ้ยเรียกมาทำการซ้อมการแสดงแล้วว่ะเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วว่ะยายนี่ก็ได้เข้าชมรมการแสดงดั่งใจแล้วฮะอ่าแป๊บนึงนะ แล้วก็ <laughs> เฮ้ยหมั่นไส้เออทำตัวเด่นเกินก็โดนไปดิก็ทิ้งมันไว้อย่างเงี้ยแหละฮะเนาะ <laughs> ให้แขนมันผุบมันโผล่อย่างนี้ไปเลยเชิดไปดีกว่าเยสองคนนี้ทำอะไรกันอะเยนี่กำลังโดนบูลลี่แน่เลยอะอุ้ยไปดูหนังหัวใจของเราก่อนดีกว่าฮะไหนขอดูการแสดงหน่อยสิมันจะเก่งอะไรขนาดไหนกันเชียวเป็นนักแสดงเด็กมาก่อนนะชมรมอ่ะอุ้ยตรงชมรมอ่ะเขามีการเปลี่ยนนะว่าเป็นชมรมดราม่าแล้วจำตอนแรกได้ป่ะว่าตอนแรกอ่ะเขาไม่มีชมรมนะเออเลิศนะแสดงว่า mod มีการแบบรายละเอียด detail อ่ะเอาเรื่องนะเธอตอนเช้าก็เหมือนจะแค่นี้แหละฮะน้องให้หญิงไปดูตอนเที่ยงก็ได้ตอนนี้มาตอนเที่ยงแล้วเด้อเธอจะกินข้าวที่เดิมหรือไม่เฮ้ยมันรอคุยกับใครอีกอะคุยกับเพื่อนสนิทมันไหนดูซิยังไงเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังเลยละกันนะตอนนี้ห้ะหงิงพอทราบเรื่องแล้วยายพวกชมรมนั้นน่ะชมรมการแสดงอ่ะมีกลิ่นตุ่ๆนะทุกคนยายหนาหัวใจของเราอะฮะมันจะต้องอ่านสคริปต์เยอะมากๆแล้วก็ต้องทำให้เสร็จจำให้เสร็จภายในพรุ่งนี้อ่ะแล้วตอนนี้เพื่อนสนิทของเราเหมือนจะแบบว่าจะไปเคลียร์ให้ด้วยว่ะอ่ะอ่ะยายหนาหัวใจก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะฝึกเอาในตอนเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยเอาละเริ่มสงสารแล้วเนื้อเรื่องน่าสนใจนะทุกคนเป็น feel แบบว่าหนามหัวใจโดนแกล้งอย่างงี้หรอจำตอนเช้าได้ปะมันจะมีฉากหนึ่งเนาะที่นายลูคัสมันกระซิบหายายลูน่าชัวร์หนามหัวใจเรากำลังจะโดนบูลลี่หรออุ้ยมันจะต้องมีอะไรกันเกิดขึ้นแน่เลยอะขอฟังหน่อยดูซิตอนนี้มันก็จัดแจงงานกันนะนายลีโอก็ไปจัดแสงไฟ จัดเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยส่วนมาดี้เธอมีหน้าที่อะไรก็ได้อะเกี่ยวกับชมรมเนี้ยวิแล้วลูน่าก็บอกว่ามาดี้เธอใช้เวลาเนี้ยซ้อมดีกว่านะแล้วนายลูคัสก็บอกนะว่าหนามหัวใจอะสามารถร้องเพลงได้นี่นี่แล้วหนามหัวใจก็เริ่มอวดแล้วเฮ้ยฉันก็ร้องเพลงดีนะนี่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  <laughs> นอกจากการแสดงแล้วอ่ะยายหัวหน้าสองตัวเนี้ยจะให้หนามหัวใจของเราร้องเพลงอีกเหมือนมันจะให้ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นเพลงที่แบบว่าสิบแปดบวกอ่ะเป็นเพลงที่มีคำหยาบเยอะอย่างเงี้ยฮะแล้วมันก็เริ่มแบบว่าไม่แน่ใจแล้วว่าเฮ้ยเราสามารถทำแบบนั้นได้หรอยายนี่ก็บอกว่าทำได้สิชัวร์ยายเนี่ยมันกลั่นแกล้งว่ายายสองตัวเนี้ยโคตรแสบเลยอ่ะดูขามันขยับตลอดเห็นไหมคนกำลังโกหกนะมันจะเป็นแบบนั้นอ่ะ <laughs> แต่ตอนนี้ยายหนามหัวใจของเราอ่ะมันก็กำลังจะโดนเล่นอยู่แล้วปะมันต้องถึงมือเราด้วยหรอแบบเนี้ย <laughs> แอบสงสารมันอยู่นะนี่ตอนนี้นางก็กำลังท่องสคริปต์การแสดงอยู่นะ <laughs> เออนี่ส่วนยายนี่ก็มาจัดแจง makeup เนาะแล้วก็จะมีอีกคนนึงจัดแจงเกี่ยวกับแสงไฟฮะแล้วก็จะมีอีกคนนึงจัดแจงเกี่ยวกับเสื้อผ้านะยายนี่ก็จัดแจงเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับ prop ฮะสองคนนี้คือไม่ทำอะไรเลยนะจริงแต่เหมือนเรากลับบ้านไม่ได้มั้งคะทุกคนเดี๋ยวลองดูนะกลับได้ไหมอ่ะกลับไม่ได้โอ้แล้วพวกนี้ก็แข่งโป๊กไปเลยอ่ะอยากใส่ยายสองตัวเนี้ยสุดๆอ่ะเอาเป็นว่าไปดูพรุ่งนี้ก่อนละกันเนาะเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงอุ้ยน่าลุ้นว่ะอยากรู้ว่ะมาแล้วฮะวันพุธนะในตอนเช้าไอ้เรื่องพวกเนี้ยเรื่องหนามหัวใจกับเนี้ยไม่แซบเลยตอนนี้ต้องเรื่องชมรมดราม่ากับหนามหัวใจเท่านั้นฮะอันนี้ให้หญิงเดานะเดี๋ยวยายเนี่ยมันจะไปฟ้องเพื่อนสนิทมันเว้ยแล้วทีเนี้ยมันก็จะไปหาชมรมมันใช่ไหมแล้วถ้ามันท่องจำไม่ได้อะยายสองคนนั้นก็จะด่าด่าด่านางว่าแค่นี้ก็จำไม่ได้หรอไหนบอกว่าเป็นนักแสดงเด็กไงแล้วไหนร้องเพลงได้ก็ไม่เห็นเก่งเลยนี่ <laughs> อันนี้ให้หญิงคาดเดาแล้วนะ <laughs> ยายนี่โดนแน่โอ้มันมาที่ชมรมเลยว่ะเอาเลยตบกันตบตบเลย นี่เอามันแค่มาซ้อมเหรอไม่มีบทพูดเหรอ อ๋อเอ้าเอ้าเหมือนจะแบบไม่ทันไปหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่านี่ไงยายหนาหัวใจเริ่มฟ้องแล้วอะว่าฉันเพิ่งเข้าชมรมมาเองแล้วทำไมให้เวลาน้อยจังอะไรอย่างเงี้ยยายลูน่าบอกว่าเดี๋ยวฉันจะให้อะไรสำคัญกับเธอนะรออยู่นี่มันจะเอาอะไรมาให้อ่ะ <laughs> เอามีดไปปักเลยลูน่าแล้วมันคนแล้วมันคนแล้วห้ะหงิงยังไม่แน่ใจนะว่าการบทสนทนาของมันอ่ะมันเป็นตัวร้ายจริงหรือเปล่าหรือเพียงแค่ว่ามันกะเวลาไม่ถูกไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันกลั่นแกล้งกันหรือเปล่านี่มันเป็นข้อมูลส่วนตัวที่ฉันกำลังจะให้คุณนะข้อมูลส่วนตัวอะไรหรอเกี่ยวกับอะไรอ่ะเฮ้ยเธอจะต้องอ่านเองฉันจะส่งข้อความไปหาเธอนะจ๊ะถ้าเธอโอเคกับข้อมูลเหล่านั้นอ่ะยานาหัวใจก็โอเคฮะเฮ้ยอ่านดิ <laughs> ห้ะหงิงอยากสารแหน่ฮะทุกคนตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะน่าจะเป็นหนังสือที่ยายลูน่าให้แน่เลยอ่ะเอ้ยนี่ไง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 เอ้ยกำลังอ่านอะไรนะมาดิฉันกำลังอ่านบางอย่างกับสิ่งที่ลูน่าให้มาสิเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวเฮ้ยข้อมูลส่วนตัวของใครหรอเธอรู้จักคนชื่อโรสแมรี่ปะโอ้ยยายคนหัวสูงนั่นน่ะหรอใครๆก็รู้จักเธอ <laughs> เออนั่นแหละฉันเดานะยายนั่นน่ะก็คงไปพักร้อนเพื่อหนีปัญหาของนางนั่นแหละเพราะว่านางไม่สมควรจะเป็นนักแสดงยังไงล่ะยายเพื่อนสนิทเราอะ ปากแซบนะหรือว่ามันไม่จริงล่ะเออใช่แล้วก็ไม่นะอ๋อเหรอยังไงก็ตามสมุดบันทึกของที่ระลึกของเราอะยังไงก็ต้องทำให้เสร็จนะตัดบทจบเลยซึ่งเราก็ไม่รู้อยู่ดีฮะว่าที่ยายลูน่าให้อะมันคืออะไรกันแน่แต่ก็เหมือนจะเดาได้ฮะว่ายายโรสแมรี่อะไรนั่นอะที่ยายหนามหัวใจอะมาแทนที่อะเหมือนเป็นคนที่นิสัยไม่ดีเนาะเพื่อนสนิทของยายหนามหัวใจอะใส่เต็มเลยนะเมื่อกี้เอออ่ะกลับบ้านไม่น่าได้ฮะทุกคนหุ้ยเฮ้ย ห้ะหงิงอยู่ดีๆก็เดินมาเห็นมาเจอ อ๋อ มันเป็นจะอี้หรอมีการตกแต่งเพิ่มเข้ามาเฉยเลยเหมือนจะเป็นการแสดงแล้วก็การเล่นดนตรีร้องเพลงเนาะอยู่ดีๆฉันก็อยากมาบนนี้จังเลยแล้วก็ตัดเลยเอ้า โอ้ย เขามีที่กั้นนะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรอดูวันพรุ่งนี้ละกันเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่ แต่น้องห้ะหงิงก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเนี่ยสองคู่เนี้ยมันเป็นคนร้ายจริงหรือเปล่าแต่ห้ะหงิงว่าไม่หรอกมันน่าจะเป็นคนร้ายจริงนั่นแหละเออก็ตายตามกันไปดิ <laughs> มาวันพฤหัส โอ้ยพลึกกระตุกพลึกกระตุกพร้อมกับพลึฟ้าฝนมีฝนด้วยแล้วยายนี่มันจะคุยอะไรกันอีกอะไม่ไปไม่ไปคุยกันที่ดีๆเนาะ <laughs> มาคุยตากฝนทำไมจากที่อ่านนะเหมือนยายหนามหัวใจของเราอ่ะมันจะอดหลับอดนอนมาฮะแล้วก็จะไปหลับตอนช่วงทำความสะอาดนะก็ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ฮะเอาเป็นว่าไปรอดูเนื้อเรื่องจริงดีกว่า <laughs> อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนมันเกิดอะไรขึ้นน่ะเธอคิดว่าโรสอ่ะได้การปฏิบัติดีๆเพราะว่าเธอดังงั้นเหรอฉันไม่ได้พูดแบบนั้นสักหน่อยฉันพูดว่าโรสอ่ะเป็นตัวดึงผู้คนมาดูตั้งหากพูดกับแบบมันแมนดิยายนั่นน่ะมันซ้อมที่ไหนมันแทบไม่ซ้อมเลยเว้ยว่ายายนั่นน่ะไม่ต้องซ้อมหรอกแค่เธอมาโชว์ตัวคนก็มาดูมันละเฮ้ยเธอมันโคตรขี้ฉาเลยว่ะฉันไม่ได้ฉานะเว้ยฉันแค่เบื่อหน่ายนะว่าผู้คนน่ะชอบสรรเสริญนางเหลือเกินโอ้ยวันนี้มันอะไรกันเนี่ยอากาศแย่อารมณ์ก็แย่เอางั้นก็ได้งั้นมาคุยเรื่องของเธอหน่อยละกันลูน่าเธอไม่ไม่แคร์หาเลยเลยเว้ยแคร์อย่างเดียวคือการแสดงโง่ๆนั่นแหละเฮ้อดูโง่ว่ะคือเธอปะทำไมเธอมาอยู่ที่นี่อ่ะเธอก็รู้นี่ว่าทำไมฉันถึงมาเข้าชมรมนี้ฉันไม่ได้มาเข้าเพราะอยากแสดงอ่ะเธอก็รู้นี่เดี๋ยวนะเธอไม่ได้สมัครมาอย่างนั้นหรอก็ลูน่าสัญญากับฉันนะสิว่าฉันจะเออเอาพอพอพอแค่นี้แหละแม่งโคตรไร้สาระเลยว่ะเอาเป็นว่าฉันออกโอเคปะจบปะนี่นะยายนี่คือไปแล้วไปแล้วเอ้าไปไหนแล้ววะมันวิ่งไปแล้วฮะวิ่งไปแล้วฮะยายนี่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปตามหรอกเดี๋ยวนางก็กลับมาเหมือนที่นางทำประจำอ่ะอุ้ยยายลูน่ากับยายนั่นปมมันเยอะจังวะชมรมเนี้ยปัญหามันเยอะเกินฮะแต่ยายนั่นก็ดูเหมือนจะอิจฉายายโรสแมรี่อะไรนั่นจริงๆนั่นแหละเพราะว่ายายโรสแมรี่น่าจะเป็นคนดังในโรงเรียนเนี้ยทุกคนไม่แล้วคือเรื่องของเธอล่ะยายหนามหัวใจไหนบอกว่าเธอมีการอ่านข้อมูลส่วนตัวของยายโรสแมรี่ไงเราจะบอกตอนไหนอะเอ้าเหมือนจะไม่มีบทพูดละมั้งหรือไม่ก็เขาตัดจบแค่ตรงนี้มั้งฮะทุกคนเพราะว่าเขายังทำไม่เสร็จนะส่วนตอนบ่ายสามนางก็มาหลับตามที่นางบอกจริงๆด้วยฮะแล้วเราสมาตาได้ด้วยนะอ่ะแต่ว่าอยากรอดูอีกสักหน่อยฮะเอ้านางมาเดินจิ้มปากแล้วอาการแบบนี้แสดงว่าไม่มีอีเวนต์ต่อแล้วทุกคน โอ้ยเนื้อเรื่องน่าจะตัดจบแค่นี้แหละทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอไปดูวันศุกร์หน่อยก็ได้หุ้ยไม่สิเดี๋ยวขอรอดูตอนกลางคืนในเมืองก่อนเออเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนี่ห้ะหงิงมาในเมืองนะในเมืองฝนก็ตกฮะเหตุผลที่น้องห้ะหงิงมาในเมืองอ่ะเพราะเห็นว่าหนามหัวใจบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตเอ้าโคตรเค้กเลยเพราะว่ามันฝนตกอะดิคนก็เลยหายหมดเลยอ่าโอเคไปดูวันศุกร์นิดหน่อยละกันชัดเลยฮะนางเดินจิ้มก๊กแล้วนะโธ่เอ้ยโหคนจิ้มก๊กเต็มไปหมดสภาพนี้คือการไม่มีอีเวนต์ฮะแปลว่าน่าจะจบแล้วแหละขอขอบคุณทุกคนมากเลยฮะที่ติดตามกันจนจบนะอย่าลืมกดไลค์กด sub กดสมัครสมาชิกไปเล่นกิจกรรมกันด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบายฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะไปแล้วฮะสวัสดีฮะ